สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ กลางสัปดาห์นะครับก็จะมาเล่าในหัวข้อเรื่องสวยๆงามๆนะครับ ในหมวดหมู่ของ Health and Beauty นะครับ วันนี้ก็มาใน อี พี ที่ เจ็ดสิบ แล้วนะครับเนาะก็รวมปีครึ่งแล้วนะครับเนาะ ก็ ความรู้มันก็จะยิบย่อยนะครับ แตกแขนงออกไปเยอะแยะเลยนะครับเนาะวันนี้ก็ ขอ <coughs> อนุญาตหยิบเรื่องใกล้ตัวที่แพทย์ศัลยแพทย์ตกแต่งเจออยู่ทุกวันนะครับ มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ คือเรื่องของกรีดแผลผ่าตัดในแนวไหนที่ให้ได้แผลเป็นสวยที่สุดมีน้อยที่สุดนะครับ หรือ ScarlessLine นะครับ คือกรีดแนวไหนและแผลเป็นมันน้อยสุดนั่นเองนะครับ ก็จริงๆก็มีเส้นสมมติที่คุณหมอเขาสมมติไว้ในใจนะครับ หลายๆแบบนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนะครับ <coughs> ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ดูโลโก้ สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญ <coughs> ไปดูในคลิปนะครับ หลักการคือแผลอยู่ในแนวไหนดีที่สุดนะครับ คือในแนวที่เป็นแนว relax skin tension line นะครับ relax skin tension line คืออะไรคือ pinch ผิวหรือคือจับผิวนะครับ ย่นแนวไหนแล้วมันเกิดรอยเป็น crease ได้นะครับ ยิ่งดีนะครับ หรือถ้าตามบริเวณใบหน้าหรือลำตัวมันมีรอย ยับย่นอยู่แล้วตามธรรมชาติ แนวนั้นคือแนวที่เป็นแผลผ่าตัดที่ดีที่สุด นะครับ หรือแม้กระทั่ง ข้อศอกข้อพับนะครับ แนวข้อพับนั่นแหละครับ เป็นแนวผ่าตัดที่แผลออกมาดีที่สุด นะครับ แผลเป็นจะน้อยที่สุดนะครับ เป็นไปตามแนวธรรมชาติ นะครับ แต่คำถามคือ เส้นสมมุติที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทางการแพทย์มันมีหลายเส้นนะครับ ซึ่งแตกต่างกัน เรามาเรียนรู้รายละเอียดกันนิดหน่อยนะครับเนาะ <coughs> ก็เป็น Anatomy หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันนะครับเนาะ ก็จำชื่อ สาม ชื่อนี้ไว้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ LangersLine นะครับ LangersLine นี่ ฮิตมากๆนะครับ ก็สมัยก่อนศัลยกรรมตกแต่งเราเชื่อเส้นนี้นะครับเนาะ อันต่อมาที่ต้องรู้จักคือ Castle Line นะครับ แล้วก็ Borges Line นะครับเนาะ ก็ <coughs> เอาอันแรกก่อน <coughs> LangersLine เนี่ยก็เป็นเส้นที่เขาสร้างขึ้นจาก หมอนักกายนักกายวิภาคนะครับ ซึ่งเขา เรียนรู้จากการ ชันสูตรศพนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นเส้นที่เขา หานะครับ สมมติขึ้นนะครับจากการตรวจ ร่างกายของศพเนาะโอเคไหมแล้วก็ดูแนวของคอลลาเจนที่อยู่ในชั้นหนังแท้นะครับเป็นสำคัญเนาะเส้นสีเขียวๆเนี่ยนะครับคือ เส้นที่เขาวาด จริงๆมันวาดทั้งตัวนะครับ แต่ว่าผมเอาที่หน้าเป็นหลักก่อน นะครับขณะที่ Castle และ Borges Line เนี่ยคล้ายๆกันมากๆเลยนะครับ KraisslsLine นะครับ ก็คือ Burgess line บวกเส้นสีแดงๆนี้นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกันนิดหน่อยบริเวณ ตีนกาบริเวณจมูก แล้วก็บริเวณริมฝีปากล่างนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น KraisslsLine คือ Burgess line บวกเส้นสีแดง สาม จุดนี้ โอเคไหมครับเนาะ ต่างกันยังไงนะครับ อันเนี้ยนะครับ เส้นที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยสร้างขึ้นใน living human ก็คือในมนุษย์ที่มีชีวิตจริงๆ ในขณะที่ LangersLine เนี่ย วาดขึ้นจากศพนะครับเนาะงั้นเส้นมันจะไม่เหมือนกันในบางตำแหน่งนะครับเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยแนวของเขาเนี่ยจะสอดคล้องกับแนวย่นของผิวหน้านะครับเขา wrinkle lines พอดีเด๊ะๆเลยนะครับเนาะเนาะก็เป็น สอง อันนี้คำถามคือและศัลยแพทย์ตกแต่งอย่างพวกผมเนี่ยเชื่อเส้นไหนดีนะครับเนาะเพราะว่าบางตำแหน่งเนี่ย มันคนละทิศคนละทางกันเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเอาบริเวณมุมกรามก็ได้ ขอบล่างของขากรรไกรก็ได้นะครับเนาะเห็นว่าถ้าเป็น LangersLine เนี่ยมันจะแนวขนานกับ ขอบล่างของกระดูกขากรรไกรล่าง แต่ถ้าเป็น KraisslsLine หรือ Burgess line นะครับจะแนวตั้งฉากเห็นไหม ตั้งฉากกับขากรรไกรเลยนะครับ มันคนละแนวกันเลยนะครับคำถามคือ แล้ว เส้นสมมุติถ้าเราจะตัดไฝตัดเนื้ออะไรแถวแถวมุมกรามตรงเนี้ย เราจะเชื่อเส้นไหนดีนะครับเนาะเพราะมันมีทั้ง LangersLine KraisslsLine แล้วก็ Burgess line นะครับเนาะเราไปดูกัน ก็research ที่เราทำกันในแง่ของศัลยกรรมตกแต่งนะครับ เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ อบอกไว้เลยว่า Burgess line หรือ KraisslsLine นะครับที่ไม่ใช่ Langer เนี่ยอาจจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในการ เลือกเป็นแผลผ่าตัดที่ทำให้เกิดแผลเป็นน้อยที่สุด โอเคไหมครับอันเนี้ย โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับ Langer line ถูกเชื่อถือน้อยลงนะครับ เราจะเชื่อเรื่อง KraisslsLine หรือไม่ก็ Burgess line มากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเรากลับไปดูใบหน้าผู้สูงอายุนะครับ ก็จะทำให้เรารู้ว่าเราจะสามารถถ้ามีไฝในตำแหน่งนั้นบนหน้าเนี่ย เราจะตัดแนวไหนดี เช่น ถ้าหน้าผาก แนวตั้งหรือแนวนอนดีครับ ก็ตั้งแนวนอนจริงไหมดูจากแนวรอยย่น ซึ่งเป็น KraisslsLine เป็น wrinkle line ตามธรรมชาติ ถ้าอยู่ตรงเรนตีนกา ก็ไปตามแนวตีนกาเลย อยู่ตามแนวร่องแก้มนะครับ ก็ตามแนวร่องแก้มเลยนะครับ หรือตามแนวนี้ใช่ไหมครับ อยู่ถ้าอยู่แถวข้างๆ แถวแถวมุมกรามแถวนี้นะครับเนาะก็เป็นไปตามรอยย่นประมาณนี้ จะสังเกตว่าแนวเนี้ยจะคนละแนวกับ LangersLine เลยนะครับเนาะ งั้นเนี่ย แนวโน้มการผ่าตัดนะครับ เพื่อให้แผลเป็นที่สวย เอาเฉพาะบนใบหน้านะครับเนาะก็ Langer line ก็ถูกเชื่อถือน้อยลงนะครับ KraisslsLine ก็ถูกเชื่อถือมากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะไปดูcase study กัน พอดีมันมีเคสตัดไฝของคนรู้จักกันนะครับ เข้ามาตัดนะครับ แล้วก็เออเอาเรื่องนี้มาสอนพวกเราดีกันดีกว่านะครับเผื่อใคร อยากเรียนรู้นะครับเนาะ ไฝ ขนาดประมาณสัก เอ่อเจ็ดมิลนะครับเนาะก็คนไข้อยากตัดออกนะครับ แล้วมันโตขึ้นเร็ว ก็กังวลเรื่องจะเป็นเนื้อร้ายหรืออะไรหรือเปล่านะครับ ก็จะมาตัดออก คำถามคือผมจะตัดแนวไหนดีนะครับเนาะ ปึ้ง แนวแรกคือ Langer LangersLine นะครับ Langer Line ถ้าดูขอบเนาะเห็นไหม มันจะขนานกับขอบก็คือแนวนี้ถูกต้องไหมครับ แนวหน้าหลังอันนี้ หรือจะเชื่อ KraisslsLine ดี เห็น KraisslsLine ไหม แนวมันจะตั้งฉากกับ Langer เลย มันจะเป็นแนวแนวนี้นะครับ ผมจะตัดแนวไหนดีนะครับไปดูกันหนึ่ง LangersLine ก็ตัดแนวนี้นะครับ ตัดไฝเราคงไม่ได้ตัดแค่กลมๆเนาะเราต้องตัดเป็น ellipse เป็นรูปแบบนี้ออกเพื่อจะให้เย็บแผลได้สวยๆนะครับ หรือจะตัดแนวนี้ดี KraisslsLine นะครับเนาะ KraisslsLine ก็คือดูคนไข้ยิ้มแล้วมันจะเป็นร่องแบบนี้แบบ Fred Flintstone นึกออกไหมยิ้มแล้วเป็นร่องอย่างนี้นะครับเนาะผมก็จะตัดแนวนี้ หรือจะเอาแนว Langer ดีนะครับ ก็เฉลยเลยแล้วกันนะครับเนาะแผลตอนนี้ยังไม่สวยมากนะครับ เพราะคนไข้เพิ่งผ่าตัดไปได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ นี่ก็ตัดตามแนว KraisslsLine เห็นไหมครับเนาะอยู่ตามแนวร่องที่ยิ้มพอดีเด๊ะๆเลยนะครับ ผลชิ้นที่ออกมาก็เป็นเนื้อธรรมดานะครับ หรือแม้กระทั่งบริเวณลำตัวนะครับ เราก็ยึดถือ KraisslsLine หรือ Wrinkle Line นะครับ หรือ Relax Skin Tension Line เป็นหลักเลยนะครับเนาะนี่คือเส้นที่เห็นเนาะอันนี้แผลคนนี้เสริมหน้าอกนะครับ เราเข้าตรงราวนมนะครับ ก็อยู่ในแนวของ KraisslsLine พอดีนะครับอันแผลเป็นที่ออกมาจึงแทบมองไม่เห็นเลยนะครับเนาะอันเนี้ยการเลือกศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ ที่ชำนาญนะครับ ในเรื่องของทิศทางการลงมีดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่แค่ฝีมือผ่าตัดที่จะต้องประณีตมากๆแล้วนะครับ แนวการวางแนวผ่าตัด แผลผ่าตัดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันที่ทำให้ผลลัพธ์ของแผลที่ออกมาดีที่สุดนะครับ ก็วันนี้ก็มาในเรื่องง่ายๆนะครับ เรื่องไฝธรรมดานะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่เอามาสอนกันได้ด้วยเนาะก็ใครดูไว้ก็ได้ความรู้นะครับเนาะอย่างน้อยก็เรียนรู้มากกว่า LangersLine นะครับ มันมี KraisslsLine แล้วก็ Burgess Line ที่เราจะต้องเรียนรู้ร่วมไปด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ขออนุญาตฝาก DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพวกเราด้วยนะครับบำรุงผิวพรรณได้ดีสุดๆเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ